วันนี้เราทำอะไรกันก่อนดี ฉันอยากจะ ไปที่ข้างบนนั้นแล้วอ่ะเขาว่าน่าจะพอไปได้ถ้าหากเราจับเจ้าหมอนั่นได้ แล้วเราก็ค่อยขึ้นไปสร้างปราสาทกันข้างบนนั้น มันมีตัวหนึ่งน่าสนใจมาก 70 กว่าดอกตรงนี้น่าจะพอจับพี่แกได้อยู่นะ แล้วก็ ด้วยกับธนูที่อัปเกรดมาแล้วอยู่น้ำไปกินน้ำก่อนแป๊บนึง ไปไหนแล้วอ่ะ มันจะเป็นเหมือน <coughs> ม้านิลมังกรไหมเมื่อวานเรายังเห็นเขาอยู่แถวๆนี้กันอยู่เลย ดูเหมือนพี่แกจะเป็นแบบตัวที่ เป็นมิตรด้วยนะ หายไปแล้วอ่ะ แม่ อาถรรพ์เหรอ ฉันสาตั้งใจ โอ้โหนี่ไงยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่ทันขาดคำอ่ะ มาดูสิ พี่แกจะเป็นมิตรด้วยอ่ะ เนื่องจากเราไม่มีกล้องอาจจะเทพโอ้โห เท่มากมันเท่มาก บอกว่าจะเป็นมิตรนะจะ passive หรือเปล่า จะ passive level 80โอ้มัน จะ passive จริง ๆ ด้วยอ่ะทีนี้เราลงมาดูก่อนนะหรือว่าพี่แกกินเป็นเบอร์รี่นะ ลองเบอร์รี่ก่อนแล้วกันมาคุณม้านิลมังกร เคลือบทองด้วยอันนี้ เช็คก่อน โหเมื่อกี้เป็นเบอร์รี่นะ โอ้ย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  ติดหิน โอเคเฮ้ยไม่ยากนะเนี่ย เจ้าหมอนี่ แขกตี้ด้วย เอาอยู่รอบที่2แล้วอุ้ยเอารอบที่3อยู่ง่ายมากเอาแล้วก็ที่4ง่ายโคตร ต่อเลยปะเนี่ยโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนั้นนะ พักพาอะไรแพ็คเหรอแพ็คคาพิเลียม แพ็คคาพิเลียม เราเจ้าโดโดนั้นก่อนเลย โอ้พ่นไฟได้ด้วยพ่นน้ำได้ด้วยหมอนี่ ใช่พ่นไฟ Holy shit ท่าเธอเทพมาก นู่นเลย เจ้าหมอนกนั่น แห้งตาย อุ้ย ขอกินน้ำหน่อยได้ไหมในตัวเจ้าอะใช้เหล็กใช้ซีเมนต์พอทน obsidian พอเลย obsidian เหรอเรายังหาไม่ได้ด้วยดิน่าจะยังขี่พี่แกไม่ได้อะ ตัวเอ้ยน่าเสียดายน่าเสียดายใช่ข้าว่ามันถึงเวลาที่เราจะจับตัวบินสักตัวหนึ่งแล้วแหละ คนที่จะไปเปิดโลกจะได้หา obsidian สิ่งต่างๆนานามากมาย นี่200เลยนะ นกเป็ดปะล่ะเอานกเป็ดแล้วกันอันนี้ อยู่ใกล้พอดีแล้วก็ Holy shit มันคือธนูที่เราอัปเกรดมา200แรงมาก ปัญหาต่อไปเลยคือ โอ้ยลงแล้วลงแล้ว2ตัวเลยไปแล้ว หรือว่าเป็นไง โดนไป1หมัดเลเวล83หาคือต่อไปก็คือปลา เจ้าหมอนี่มันกินปลาปั้มไก่หมอนี่สักหน่อยก็ได้ มาเลยเจ้าหลาม ข้ามีลูกดอกยาสลบอยู่ โอเคหลับไปหนึ่ง เกือบจะสิ้น เกือบหมดลมของจริง เฮ้ยโก๊กโก๊กก็ร้องโก๊กโก๊กด้วย นี่ไงเจอแล้วโอ้โห เฮ้ยนี่แหละ ถึงบีเวอร์จะเป็นสัตว์สงวนสำหรับฉันแต่ว่า รังมันไม่ใช่ ได้อีก190สวย โอเคเอาแค่รังเดียวพอ เดี๋ยววันอื่นมาใช้บริการอีกหนึ่งก้อนโอ้ยไม่ใช่แค่หนึ่ง มันมาถึง3 4 5เอาแค่นี้เอา M and M ผมเห็นอานมันเหมือนกันผมก็นึกว่ามันใช้ได้2อัน มันเป็นเซราโตกับเจ้าหมอนั่นเราต้องไปหารังบิวเราต้องไปหาขนบิวเวอร์จริงๆโถ่เอ้ยสัตว์สงวนของฉัน ได้24ไม่พอ ต้องขออีก โอเคแล้วก็อัพ damage เลย ได้มา88พอปะมาครับผม ม้านิลมังกรในที่สุด โหเป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้เร็วมากโคตร สีทองอร่ามโคตรอันนี้ <laughs> คลิกไฟนะเป็นการกัดคลิกขวาพ่นไฟปะพ่นน้ำอันนี้ มังกรน้ำซี เอาเล็บตะปบ โอ้สะบัดหางแซด โอเคมีแค่3ท่านี้ไปโอ้ damage อยู่ที่200น้ำอยู่ที่100สะบัดหางโอ้สะบัดหางแรงมาก มือตบมือตบ มือตบมันจะเบามากอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจข้างบนนู้นก่อนเลยแล้วนะฉันว่าน่าจะไปได้แล้วไปสำรวจวิวที่เราจะไปสร้างปราสาทกัน แต่ถ้าหากเจอตัวอะไรน่าสนใจอาจจะ จับเข้ามาเป็นพวกด้วยเลยทีนี้เจ้าเสือ เมื่อวานดักฉัน เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่ไงล่ะ อุ้ยเต็มเลย อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว อย่าแล้ว งำ เสือเบา เบาได้เบา เออ พ่นเลยพ่นเลย นี่ไงเรา ก็ไม่ธรรมดาโหแต่ว่าเสือน่าสนใจนะ เสือพาเลโอนี่แหละนี่แหละแชท ตรงนี้ฉันมองไว้ว่ามันจะต้องเป็นปราสาทของเราแน่นอน เว้ยมันเป็นที่ที่เรียบ เรียบสุดๆเหมาะอย่างโคตรกับการสร้างมังกรสีสวยมาก อยากได้เลยอ่ะ เอาไปแล้วไปขี่ได้นะตัวมันเล็กมาก ซ้อมขี่ก่อนเลยกัน เฮ้ย โอเคมันสามารถรับน้ำหนักเราได้อนาคตน่าจะขี่ได้อยู่เป็นแก๊งแรปเตอร์พาเลโอ สักหน่อยปะล่ะ เราควรมีแรปเตอร์สัก 3-4 ตัว ได้แน่เลยไปที่จ่าฝูง แม่นด้วย มาครับ งั้นขอตีนี้ด้วยแล้วกัน เอาละก่อนที่เราจะขึ้นมาบนนี้เราควรมี T-Rex สักหนึ่งตัว ไม่รู้ว่า T-Rex ตัวนั้นจะสามารถ ซัดมันได้ด้วยหรือเปล่าปัดขวา โอ้450เอาละแก๊งเด็กแรปตรงนี้โหดแน่อาเจนอีกสักหนึ่งตัวคงไม่แย่นะฉันว่า โอ้โห มีใครให้แม่นกว่านี้อีกไหม ไม่โอ้ยโดนแบบนั้นล่ะ แย่โอ้ยไอ้ดอกสุดท้ายด้วยไม่ต้องโดนก็ได้ถ้าได้เถอะอาเจนไม่ยากโอ้ยคาโน่ตัวนั้นจำได้หรือเปล่าทุกคน มึงอย่าเลย หยุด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 โอ้โหกาลีมันร้ายมากกาลีมันร้ายมากมันลากคาโน่หาฉันน่ะ เฟรือ คนไปก่อนเลยไอ้ อุ้ย มีตัวแถม ว่าแต่เอ้า เอาหายไปไหน หายไปไหน2ตัว โอ้โบราณสถานเหรอ เข้าไปได้ปะอุ้ยเข้าได้ด้วยเหรอ โอ้ my gosh สวยมาก โอ้โห หมาป่าเหรอเดวูฟ ไบแลน ครูเกอร์อันนี้น่าจะเป็นชื่อคนเหรอ อีวาน ชื่อคนเยอะจัง โอ้ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากเลย ดีแล้วเราไม่เจอแบบนี้น่ะตอนแรกนั้น ที่เราไปจับ raptor สำรวจเรามี obsidian ด้วยอันนี้ก็มาแล้วก็เคาะไปหน่อย เหมือนว่าจะไม่มีสัตว์ร้ายนะข้างในนี้ Plant Special X 1หยิบแล้วกัน โอ้ Polar Bear แล้วทำไมอ่านบั๊กแบบนั้นนี้โอ้โหตัวบั๊กด้วยนะ ทำไม่เนียนเลยทำไม่เนียน โอ้แล้วนี่ก็คือเรา จริงๆแล้วเรา หายตัวไปจากเกาะนี้ไงกลับสู่บ้านเกิด ใช่เดี๋ยวปราสาทกำลังมารอแป๊บเดียว ฟื้นฟูเลย ว่าแต่ไอหมอเนี่ยมันครองพื้นที่เลยอะ damage มันเลือดมันอยู่ที่ 80,000เหรอ เป็นแสนเลยอะ มันกินอะไรอะ เทมได้ป่ะโหกินเพียงว่าพวกเนื้อน่องเองเหรอก็ไม่ยากนี่ แต่มันยืนเป็นบอสเราจะมาสร้างบ้านบนนี้จริงๆเราอาจจะต้อง ทำ mission ในการกำจัดไอ้หมอนี่ก่อนแหละ ใช่ T-Rex สัก 2-3 ตัว น่าจะพอเอาอยู่นะฉันว่า นี่ไงเจอแล้ว1ตี้333แล้วก็มี300มันก็ไม่แย่นะงั้นเอามาสัก1333แล้วกันฮึบ นี่ตัวนี้333ป่ะ โอเค333ป่ะโก พากลับบ้านเลยโอเคเฮ้ย แบบนี้ไม่ได้การและฉันว่าจะอาจจะต้องปั้มกับพี่แกตรงนี้แหละมาในเมื่อไม่ยอมแต่โดยดี ก็เจอกันหน่อย
Nope.
ไม่ดูไม่ดูคอยที่คอยที่
Nope.
เฮ้ยมันไปได้ยังไงก่อน
Nope.
เน้นๆแล้วนะ What เออ มันวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก แล้วเราขึ้นมาอยู่บนนี้ไงหายไปแล้วโอ้นี่นี่ดูยังดู ทางนี้เลยจ้าคุณหนู โยมโยมโยมซะโดยดีเด้อ เอ้ยโดดเข้าไป200โอ้ยพลาดได้ไงวะไกลขนาดนี้ละ นี่ไงล่ะ เฮ้ย เกือบลื่น เน้นเน้น อาชีตูดหนึ่งที ฮึบ นี่ไงลาเต็มเต็มประดาตูด หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยหยุดไปไหน อย่าล็อกหลบ มันมาเชิงมันดีไอ้หมอนี่ ไอ้ไงโอ้ย เอ้ย โจโจแบบนี้เลยนะ เฮ้ย what ใครก็ได้เอาไอ้หมอนี่ไปสอนยิงปืนทีมันยิงไม่เคยแม่นเลย โหยว่าแต่เป็นไงบ้างคุณข้ายังจำเจ้าได้อยู่นะคุณเผือก อันนี้ ระหว่างรอเจ้าเนื่นตื่น มาเจ้ากับข้า หิวหรือยังหิวหรือยัง โหยนี้มีความจุดทองอยู่เหมือนกันนะ ฮึบ นี่ไอ้หมอนี่มันอยู่เรื่อยๆเลยอะข้อดีของมันจึบ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป <gasps> โอ้ยลืมโรหลุดโรไปนึง โอเคใส่ กูรู้กูรู้กูรู้ ดู นิดเดียวนิดเดียว แบบนู้ เอาเนื้อน่องไหมอันนี้ น่าจะได้ เร็วๆ อีทเข้าไป โหน่องเดียวเลยเหรอ โอ้มากเอามาก น้องโคโก้มากสีโกโก้สุดๆโอ้ว่าแต่มันมีอานด้วยนี่ อันนี้อานม้าเกี่ยวกันอันนี้เหรอ raptor ไม่มีเหรอ ไทยมีไหม โอ้ยนี่ไงมีไทยด้วยมันมีสองแบบอะไอแบบฟ้าๆนี่น่าจะเป็นของดี ขอลองใส่เจ้าสิ เขาบอกว่าเวลาใส่ปุ๊บของskin มันจะแปลกไป โอ้ มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนี่แหละชอบชอบชอบ ดู detail ของอานก่อนโอ้ย ตัวอะไรอะ โอ้ยมันเอาแมงมุมมาด้วยนะอันนี้ ไปใช้นักขนของ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเอาเจ้าไปขนของ รอวันที่ฉันจะต้องไปฟาร์มก่อนเหล็กอะไรพวกนั้น ไอโก คนอื่นใช้นกไม่เราจะเดินเท้ากันเพื่อประสบการณ์ที่ น่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ทำไม